พี่น้องมื้อนี้มาพ่อพ่อผมมาเยี่ยมอยู่บ้านพ่อท้าหวัดดีพ่อผมครับผม
ดีครับ
เอาเป็นได้กว่าการปวดเฉียวแค่แน่ไปเยอะนี่
โอ้ย <coughs> ไปใส่ยาสีฟันบุญมา
เต้
เออไอ้ใส่มา หมดละหาหกหกหลอด
มาในอาการปวดเนี่ยเคยได้ไปถอนบ่
โอ้ยสอนครับพอท้ากับไปพาเรา
ฮะ
เราพาไป
ไปก็พ่อทา
อ่า
ขี่ย่านอย่างขี่มอไซค์
ที่มาใส่สอนของเราล่ะ
<laughs> เป็นไงในอาการนั่นเนี่ย
โอ้ยไปงวดแรกก็ไปเยอะวันละ บางนั้นกับมาสิมาสอนจากกันนั่งมันก็นั่งเบิ่งเงินละแดกจำว่ามันจำเข็มมาบ่ห้องอ้ากเลย ว่ามันจำเข็มมาบ่เลย
สีสียาอันเจ็บปวดอ่ะ
ย่านเสียปวดแท่ง
ยา ยาซ่า
แท่งเออแท่งเขาเลิก เรื่องเขากินเหล้าเนาะ
<laughs> เออหมอกินเหล้าเตะ
เอ้ยขาดเราบ่เลยพ่อใหญ่น่ะ
<coughs> เอาเป็นยังคือบ่อยากไปอัน ที่นี้คะเนี่ย
โอ้ยเหลี่ยมละห้าร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยคน
<laughs> อันนี้ไปจักบาทเนี่ย
อันนี้ร้อยเดียวเนาะ
<laughs>
เฮ้ยมันก็บ่เก็บไว้ฉีดยาซ่า
เออแต่ว่าเป็นในการถอนได้บาทเนี่ย
โอ้ยบักนึง นางอยืนเลิกตัวล่ะนางเบิ่ง
<laughs>
ไอ้ก็ห้องอากนะแดงไป
เอ้า
ไปซื้อมา
บ่ตอน
แท่งแท่งสองข้างเลย ไม่ก็แท่งข้างนอกก็แท่ง
เออบ่ตอนห้องอากนี่ห้องอากนี่เป็นถอนนี่เป็นฉีดยา
ว่าแท่งฉีดยาแล้ว
<laughs> ร้อนร้อนแท่งคออ่ะ
แท่งออกไปว่ามันจำมาปลุย
<laughs> เจ้าเข็มอ่ะ
เออ กูจะว่าดื้อออกมาแล้ว บอกกันมาหันไปละ
เออ
โอ้ยบอกว่ามาจะบอกว่า
<laughs>
มาจาน
โอ้ผู้สิบ่ถอนนำกันบ่กล้ามา
ว่ามันจะมาสอนมันนางถ่ายจริงๆละ
บัดนี้ผู้ปอถาไปนำหัวหล่อบ่บัดนี่
เออยึก ยึกข้างทางฮะ
ผู้ปอถาวางได้บัดนี่
เอ้ยภาษาเรานางบึ้งมวยอยู่ทางในพุ่น
เออ
ไปส้มวันเสาร์วันอาทิตย์พอดีนะ
<laughs> เออ
มวย ไปเบิ่งมวยดีแล้วไงนี่
เออเออใส่เข้าไปห้องอากเลยว่าติ
เว้ยห้องคือเทียวอ่ะ
การจะไปถอนมันมันแขวแขวแค่แม่งแขวผู้เฒ่ามันนั่นโย
เว้ยเป็นอะไรเป็นแขวแมงแขว
อ๋อ
แค่แม่ซึ่งแม่งซึ่งแค่แม่น่ะละบ้านเฮา
เอาพี่น้องมาฟังพ่อผมบอกตลกเด้อเอา
ห่วยว่ามันเป็น
<laughs> เอาว่าตลกติ
ของแท้เลย
เอาของแท้ติพ่อผมนี่โอ้ของแท้
เอ้ยเศร้าเศร้า
ประสบกับเจ้าของแล้ว
แต่ว่า คือว่าแล้วหมอน้ำบ้าน
แขวแขวแขวกกบ้านพ่อผม
เฮ้ยแขวกุกข้างนึงแขว โอ้ยสามสี่เลย
เอาถอนเงินถอนจากเส้นถอนจากเส้นมื้อนั้น
ตอนเหลี่ยมเดียวสีกเดียวมันแตก
โอ้มันแตก
เออมันแม่งมันผู
<laughs>
มันปวดขึ้นยังนี่เนาะ
บ่ให้หมอหนึ่งบ่กล้าเลยแม่นบ่
เว้ยบ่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 ถอนออกมันเป็นแบบ
เออหมอกับหมอเมาเหล้า
ย่าน มวยเสาที่เราประจำเรา
เอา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 ครับผมเอาเนี่ยขอไว้สมีแล้วพี่น้องเด้อตลกของพ่อผมมาแล้ว